ก็สวัสดีครับพวกผมนะครับปอน twenty-eight นะครับ วันนี้ ก็เป็นปีใหม่แล้วนะครับ ปี หกเจ็ด ที่บรรจบพบมาเจอกันนะครับ อาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็ยังมานะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ พี่ๆทุกท่าน เพื่อนๆทุกท่าน และก็นาๆทุกท่านเลยนะครับ ในปีที่ผ่านมาก็ได้มีเรื่องราวการตกปลาอะไรที่เข้ามามากมายนะครับ มีทั้งทริปที่สมหวัง แล้วก็ทริปที่ผิดหวังก็คละเคล้ากันไปตามสไตล์การตกปลานะครับ ก็มีทั้งได้ทั้งแห้วทั้งได้มากแล้วก็ได้น้อยก็แล้วแต่จังหวะที่เราจะไปพบเจอกับปลาในช่วงนั้นๆนะครับ ยังไงก็ปีนี้เป็นปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับพี่ๆนะๆทุกท่านเลยนะครับ รวมถึงปีนี้จะมีอะไรเข้ามาใหม่ๆในช่อง twenty-eight บ้าง ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ปี หกหก ผ่านไปนะครับ ก็มีเรื่องราวเข้ามามากมาย นะครับ มีทริปที่ได้ไปตกปลาตามที่ต่างๆ มีหลากหลายทริปเลยนะครับ ที่ออกมา ก็เดี๋ยวลองไปลองดูกันว่าผ่านมาหนึ่งปีมันจะมีอะไรบ้าง ก็ลองไปดูกันนะครับผม
นี่ไง นี่ไง นี่ นี่ไง ตัวใหญ่ ถือว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่สำหรับวันนี้เลย โดน โดน นี่ไง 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 โดนปะ โอ้โหกระสูบ นี่ไง กระสูบ อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อยู่ครับอยู่ ดำปี อุ้มเป็นลูกไปเลย โอ้โห บอกเลยว่า พละกำลังในการสู้นะครับ นี่ไง ก็ไปที่ ยี่สิบเอ็ด ตัว ปลาช่อนเท็กซัสริกงานวันนี้นะครับ ก็อันดับหนึ่งปลารวม นี่แน่ เฮ้ย นี่แน่
ทั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆสปอนเซอร์ทุกท่านเลยนะครับที่มอบโอกาสให้ผมได้มีคลิปดีๆแบบนี้ออกไปกันอีกเรื่อยๆนะครับเป็นแรงบันดาลใจต่อยอดในการทำคลิปให้กับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับปีนี้จะมีอะไรบ้างติดตามชมกันได้หรือพี่ๆนะๆอยากมีอะไรแนะนำให้ผมทำกันบ้างล่ะก็ลองคอมเมนต์กันมาข้างล่างนะครับยังไงก็ ขอบคุณ แรง support จากพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับครบหมื่น sub จากปีที่แล้วปีนี้เดินหน้าต่อเจอกันครับผม
นี่ไง นี่ไง